อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดี ให้คนดีไปสร้างชาติ ให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชรินทร์เจปเดียว
ดิฉันนางสาวปริฉัตร นันต๊ะเสนค่ะ
ดิฉันนางสาวอารีรัตน์ป้อมลบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเจรกมลชุมพู
ดิฉันนางสาวนันสินียาเมธานันท์
สู่ช่วงการตอบคำถามค่ะ
คำถามแรกค่ะ สาขาการบัญชีเรียนจบแล้วประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
ค่ะสำหรับสาขาบัญชีนะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ การประกอบธุรกิจส่วนตัว หรือว่าจะเข้าไปทำงานในสำนักงานบัญชีก็ได้ค่ะ
แล้วก็เราสามารถทำงานออฟฟิศได้ในแผนกบัญชีหรือสาขาพัสดุก็ได้ค่ะ และจะรับทำ audit ของผู้ประกอบการรายใหญ่หรือรายเล็กก็ได้ค่ะ
หรือว่าเราจะเป็นนักทำบัญชีให้กับบริษัทที่เขาจ้างเราทำ เช่นคิดดอกเบี้ย เงินปันผล ค่ะ
มาคำถามต่อไปค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนสาขาบัญชีที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางคะ
ค่ะ ก็เพราะว่าสาขาบัญชีของวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางของเรานะคะ มีการเรียนการสอนทั้งในระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรีค่ะ
และยังมีครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบัญชีทั้งหมด 11 ท่านค่ะ
และวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางของเรา ยังเข้าร่วมกับสถานประกอบการมากกว่า 30 แห่งค่ะ
มาพูดถึงประสบการณ์การฝึกงานกันบ้าง จากประสบการณ์การฝึกงานที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะจากประสบการณ์การฝึกงานที่ผ่านมานะคะ เราได้ไปฝึกงานในแผนกของบัญชีเจ้าหนี้และลูกหนี้ค่ะ สิ่งที่เราได้ทำนะคะ ก็จะเป็นการทำบัญชีเกี่ยวกับลูกหนี้และเจ้าหนี้ และก็ยังจะมีการทำบัญชีเกี่ยวกับในด้านภาษีต่างๆ ด้วยค่ะ
ส่วนเรานะคะก็จะได้ทำในแผนกจัดซื้อและติดตั้งค่ะ ก็จะมีหน้าที่ในการเดินเอกสารให้แต่ละแผนกค่ะ และก็ได้เรียนรู้ในการเข้าสู่สังคมในการทำงานค่ะ
ค่ะส่วนของดิฉันนะคะ ดิฉันได้ฝึกที่โรงเรียนโพสนุกค่ะ ส่วนแผนกที่ดิฉันได้อยู่คือแผนกธุรการ สิ่งที่ดิฉันได้ทำคือ เวลาเอกสารมาดิฉันจะได้ปั๊มหนังสือภายนอกหนังสือภายใน และนำมาเขียนในสมุดหนังสือภายนอกหนังสือภายใน การเก็บเอกสาร การเดินเอกสาร การคิดเงินค่ะคำถามต่อไปนะคะ สาขาบัญชีเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
สาขาบัญชีนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการบัญชีเบื้องต้น การบันทึกบัญชี การทำแยกประเภทค่ะ
หรือการจัดทำงบ การทำกระดาษทำการ แล้วก็บัญชีชั้นสูง ชั้นกลาง ความรู้ทั่วไปของบัญชีค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะคือ เรียนสาขาบัญชีนี้จำเป็นต้องเก่งคำนวณไหม
ไม่จำเป็นต้องเก่งคำนวณค่ะ เพราะว่าสาขานี้นะคะยังมีโปรแกรมการทำบัญชีและการคำนวณที่ใช้เครื่องคิดเลขค่ะ
บัญชีมีสูตรง่ายๆ ไม่จำยากค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเก่งคำนวณเพราะเรามีเครื่องคิดเลขให้ มาคำถามสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจจะมาเรียนสาขานี้บ้าง
ค่ะสิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าสาขาบัญชีจะยากเกินไป จะเข้ามาแล้วทำไม่ได้นะคะ อย่างพี่นะคะก็อยู่มาได้จนถึงปวสเลยค่ะ
และก็คนที่ไม่เก่งคำนวณไม่เก่งอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ สามารถมาเรียนรู้ใหม่ได้ค่ะ
ค่ะ อีกทั้งคุณครูยังใจดีด้วยนะคะ ไม่สั่งการบ้านเยอะค่ะ
อยากฝากถึงน้องๆนะคะ การบัญชีนะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากค่ะ ไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียวนะคะ ยังมีกิจกรรม และมีการสานสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะการบัญชีไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายใครที่สนใจก็มาได้นะคะ คุณครูใจดีค่ะ
มาเรียนสาขาบัญชีกันเยอะๆนะคะ